ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ6รอบสนามด้วยกันนะครับ6รอบสนามด้วยกัน Formation Lap 1รอบนะครับ Formation Lap 1รอบเปิดไฟหน้ากันด้วยนะครับ เชียร์ทุกท่านเลยครับพี่คุณแอนไดเหรอ
แอนดี้
แอนดี้
โอเค เอสโซโซล่านะน้ำมนต์ไม่มา
ครับผม น้ำมนต์
แก๊งท่านอ่ะแก๊งพี่อ่ะ เขาบอกรถเสร็จไม่ทัน
ไม่มีเลย ใช่หรือเปล่าเตะบอลอยู่หรือเปล่าน้ำมนต์เตะจุดโทษเดี๋ยวซ้อมลูกโทษอยู่สิ
แต่จุดโทษอยู่ดิ
ณัฐการดีอ่อนบอกพี่แบงค์สู้ๆนะครับคุณนาสังสิโมนะมะอะอุนะฮะเล่นคาถามาด้วยบอกว่าแลกเกอร์ นะครับ
เชียร์เลกเกอร์
เอกสิทธิ์โคแลบอกว่าเชียร์พี่ๆทุกลำเลยนะครับ คุณณัฐการดีอ่อนสวัสดีครับพี่บัง พี่บังครับมีคุณณัฐการดีอ่อนทักมานะครับ หลบหน่อยจะปล่อยพลังบอก75 75สู้ๆ
เชียร์พี่น้อย
อย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทางบ้านฟ้าเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าปิดกั้นเยอะ
ครับผม
มากๆนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ย การเผยแพร่เนี่ยก็ไปไม่ทั่วถึงนะครับไม่รู้จะปิดทำไมนะแล้วก็ชอบเปิดมาแต่คนไม่รู้จักให้รู้จักทั้งนั้นเลย เพื่อนก็ไม่ใช่ เปิดมานี่ไม่เคยรู้เลย
เปิดมา ใคร
ใครอ่ะ นะฮะไอเราก็ติดตามผมอย่างผมไม่ติดตามฟาอีสหรืออย่างเงี้ยไม่ค่อยเปิดฟาอีสอะ
เออ เจอไม่เจอผมหรอก
ไม่เจอ ใช่
อืม สวัสดีเฮียคำป้อมครับผมเฮียคำป้อม
พี่คำป้อมนะครับอาร์ตปาจีนลุย
<laughs> เออ
เราก็คิดถึงพี่คำป้อมนะอยากให้มาสร้างสีสันในนี้นะฮะพี่คำป้อมว่างแล้วก็มาด้วยนะครับสรยุทธพลมันนะครับ เชียร์ทุกคันเลยพี่ก๊อฟนะ อะไรไททัน จะเป็นคุณพ่อแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
อ้าวเต็มตัวแล้วพี่ก๊อฟ
น้ำมนต์ game over ครับไปไม่ได้ครับเนี่ยเราก็เอาเรื่องจริงมาพูดไงเอสโซโซล่า
<laughs> เออ
เป็นซะอย่างนี้ FC พี่ป้อมนะครับขอบคุณครับ ช่างเล็กโอเคเอ็มสู้ๆนะเนี่ยเอ็ม เจ้าแท็กซี่คันนี้นะฮะ ต้องเชียร์เขานะครับเปิดมิเตอร์วิ่งเนี่ย แท็กซี่หนึ่งเดียวเลย นะลาวิโอเนี่ย มาพี่น้องชาวใต้นะต้องเชียร์เขานะครับเขาเป็นผู้จัดในนี้ด้วยนะ แดก
แดกครับผมนะครับ
รายการใหญ่เลยนะครับที่สุราษฎร์ เดี๋ยวมาดูครับ ไฟแดงดับไม่นับญาติกับรุ่นแรกวันนี้ครับ รอลุ้นสนามอุตรดิตถ์อีกครั้งนะครับคุณสลาวุธนะครับขอบคุณนะครับ
คุณสราวุธบัวขำครับ
ครับไอติมฮะธนพลกมลศรีก็บอกว่า FCPM ทศพลนะครับไม่มาแข่งอะฮะไอติม 12 MP 13 MP กับความยาวสนามแห่งนี้ 2.8 นะที่ใช่ไหม
กิโลเมตร
ยาวกว่าพีระนิดนึง
แต่โค้งเยอะครับพี่
โอ้เป็นสนามที่สุภาพครับโค้งกำหลอดทางเลยโค้งเยอะจริง ลุ้นลุงเอ๋ละลีขึ้นหัวแถวแล้วครับคำป้อมเดี๋ยวดูฮะ มาครับ safety car ดับไฟ safety car เข้า pit ครับ มาดูการคุมเกมของหมายเลข117กับหมายเลข
194 ครับ
194 นะครับต้องบอกว่าคู่นี้นี่ถูกคู่มากๆครับกับการ qualify ใน1นาที33พิกัดนี้ทั้งคู่นะฮะ มาดูดีกว่าครับว่าใครจะขึ้นหัวแถวครับ กับการเปิดสนามครับคุณผู้ชมครับกับการแข่งขัน Racing Car Thailand ครับ Toyo Tires Explorer Event ที่ 4 ครับ เอาละครับ เรียงแถวมาสวยงามครับ เรียงแถวมาสวยงาม ไฟแดงดับไหม แดงดับแล้วครับดับแล้วครับดับมาแล้ว
เอาดับครับผมภาพตัดมาครับผม เปิดเกมการแข่งขันครับ 47 Racing Truck by Arm Confirm ครับผมเหมือนคนที่ช่วงชิงจังหวะมาจะเป็นสุนันท์แต่ดูกลุ่มนี้ก่อนครับผมมาครับโอ้โหสุนันท์เงียมผักแว่นครับดุดันเลยทีเดียว
ตอนนี้ครับสตาร์ทออกมาครับเป็นเจ้าน้อยครับช่วงชิงจังหวะได้ดีครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับอาร์ตตกเป็นที่2ครับทศพลตกเป็นที่3ครับเอาแล้วครับมาดูครับใครเป็นกองเชียร์ใคร ตามกันมาครับแหมเจ้าอาร์ตจะเอาคืนเลยเหรอโขงกอไก่ครับโยนกลับเข้าไปครับ
โอ้ ย เอาครับผมแล้วเลี้ยวซ้ายมาอีกทีครับผมน้อยครับผมเอาแล้วน้อยสำเพ็งชอบตามด้วยอาร์ตปาจีนจากเทนครับผมโอ้โหดูอาร์ตโยกใหญ่อาร์ตโยกใหญ่และกำลังจะเข้ายูเทิร์นแล้วครับพี่ป๊อป
ครับโค้งกลับเข้าไปครับจังหวะนี้ช่วงแรกเท่านั้นครับรอบเดียวเท่านั้นครับ6รอบนี่โห สนามนี้ยาวอ่ะมันมีจุดได้หลายจุดครับตรงนี้เข้ามาสู่ 100R ครับ ต้องเรียกว่าเป็นโค้ง high speed ของสนามแห่งนี้ครับแล้วก็ปิกอัพต้องบอกเลยนะ สนามมี bumper เยอะด้วยนะเห็นไหมโค้งแล้วขึ้นเนินอีกนะฟาอีท
โอ้โห
ไม่ได้โค้งธรรมดานะคุณผู้ชม เข้าลงนี้ครับลงกลับเข้ามาครับย้อนกลับมาจะเข้าสู่ chicane ครับขึ้นเนินมาอีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับ แล้วจะเข้า chicane 1 chicane 2ครับตรงจุดนี้ครับมันจะเป็นลอยๆเดี๋ยวดูทันทีนะฮะลอยกันมาฮะนี่ครับจะลอยขึ้นมาครับแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ดูครับ นี่ฮะ
chicane 1 chicane 2แล้วก็ต้องมาเบาครับเพื่อยูเทิร์นครับเข้าสู่ทางตรงอีกครั้งอาร์ต้โอบนอก
โอ ยโอ้ยจักรพันธ์เอาลายนอกแต่พี่น้อยเข้าในและเป็นลายข้องน้อยสามเพ็งช็อปและข้างหลังมาชิดติด3ลำกันเลยครับพี่ป๊อป
โอ ย โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ครับ defend ได้ดีมากครับกับน้อยครับในจังหวะนี้ทำให้อาร์ตยังขึ้นไม่ได้ครับ1 2 3ครับตอนนี้ยืดออกไปครับ แล้วตามมาด้วยใครไกลๆน่าจะเป็นตั้มสถาพรแอร์ครับ
เรียกว่ากำลังฝีมือกำลังมาเรื่อยๆครับสำหรับตั้มตถาพรแต่ดูกลุ่มหน้าตรงนี้ก่อนครับผม
ต้องบอกว่าน้อย defend ได้ดีครับโอ้ยตรงนี้
อุ้ยมีการแปะกันเล็กน้อย
หมายเลข 177ครับเอาจะโดนหรือเปล่าครับจะโดนหรือเปล่าอย่างนี้อาร์ตลนออกไปอย่างนี้ยังไม่ได้ครับเป็นลายของอาร์ตบังไว้ได้ครับ
เอา
แหม เกือบไปแล้วครับกับทศพลขึ้นมาแตะท้ายแล้ว
ท้ายก็ต้องกันหน้าก็ต้องไล่เอาแล้วสิครับลำบากแล้วทีนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าแบบนี้ครับจะเป็นผลดีกับน้อยสำเพ็งมากๆนะครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะกดดันครับแต่ตอนนี้เหมือนยืดออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับยืดออกมาแล้วครับทำให้ 1-2 ยืดออกมาแต่ก็ต้องเบายังดีอ่ะ ในจังหวะนี้ต้องเบาอยู่ดี
ครับผมเพราะเป็นช่วงของโค้งร้อยอานะพี่
ได้ เนี่ยครับโค้งยาวๆครับโค้งยาวๆครับ
คันเร่งร้อยลงมาครับผม
จุ่มลงมา จุ่มลงมาครับเอาแล้วครับน้อยยังบังได้ครับหนึ่งรอบผ่านไปนี่ยัง defense ไว้ได้ครับ ยัง defense ป้องกันไว้ได้ครับโอ้โห
ผมบอกเลยว่ากองเชียร์สำเพ็งตอนนี้หายใจไม่ทั่วท้องครับเพราะอาร์ตกดดันหนักมากจริงและกำลังจะเข้าสู่ S1 S2 ครับ โอเคลอยมาเล็กน้อยอาร์ตล้อลอยนิดนึงแต่ว่าอาร์ตจะโอบนอกเหมือนเดิม
โอบเอาอีกแล้ว
และอาร์ตมาท่าเดิมแบบนี้
มัน
ยังไม่ได้ครับ
จะช้อนในไงเพื่อจะเข้าช้อนในไงจังหวะนี้นะครับเพื่อจะเอาเขาเรียกว่าเอา
โอ้โห
speed เพื่อมาโค้งในครับแต่ตอนนี้ครับก็เหมือนทำได้ดีขึ้นนะฮะเหมือนทำได้ดีขึ้นครับแต่ยังไม่ได้ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรัตน์ครับมาใกล้เคียงกับเจ้าน้อยขึ้นมากขึ้นครับแต่น้อยยังนิ่งอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
เรียกว่าเริ่มโผล่มาข้างๆให้เห็นทีละนิดและกำลังจะเข้าสู่โค้งกอไก่ครับ
ไปครับผมกอไก่ไปแบบนี้ดูเวลาให้หน่อยครับฟาอีทดูเวลาให้หน่อย
เวลาตอนนี้ครับทุกคันเท่ากันหมดครับอยู่ที่ 1.33 แต่จักรพันธ์วรรณทัศน์เร็วกว่าครับและดูโอ้โห
เอ้ยตรงนี้ครับแหมทศพลครับตัดสินใจจะเอาลายนอกครับจังหวะนี้ทำให้เสียการออกไปครับต้องเบรกครับ ทำให้ทั้งสองจุดอ้าวอาร์ตเด้งออกไปครับแบบนี้อาร์ตเสียอันดับแน่นอนครับ
โอ้ยอาร์ต โอ้ยลงหญ้าไปครับผม
โอ้โห ใจร้อนไปนิดนึงครับเอาแล้วครับทำให้ทศพลโกศลานันท์ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับตอนนี้ครับอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์เกิดปัญหาแล้วครับคุณผู้ชม
เอาแล้วครับความกดดันตรงนี้ครับผมมาอยู่ที่หมายเลข194ต่อครับไล่กดดันสุนันท์เงียมผักแว่นไปครับผมเข้าสู่100R ตรงนี้มาแต่ว่าเป็นลายของสุนันท์เงียมผักแว่นอยู่ครับ
โอ้โหดูครับต้องบอกว่าน้อยนี่นิ่งทีเดียวครับแล้วน้อยก็เพิ่งมา ลองแบบสนามนี้เต็มๆว่านั้นที่ได้คุยกันนะครับ ดูครับเด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์นางรองนะครับนางรองบุรีรัมย์
สำเพ็งช็อปครับผม
นี่คือกลุ่มหน้านะคุณผู้ชมครับดูในกลุ่มหน้านะครับกลุ่มหลังเดี๋ยวเริ่มตามมาเดี๋ยวเราจับให้นะครับเดี๋ยวเราจับให้นะครับ มาดูลุ้นกันก่อนในรอบนี้ครับตอนนี้ครับเปลี่ยนผู้ตามมากดดันครับส่วนทุเลงน้องเกรฟคันนี้ครับทศพลโกศลานั้นท์ใช้ลายในครับเพื่อจะได้ไหมไม่ได้ครับต้องบานออกมาตอนนี้น้อยยังหนีได้ครับตอนนี้เจ้าอาร์ตกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งครับติดกันเลยครับตอนนี้
โอ ย เอาแล้วผมเอาครับลุยกันลงมาลงเนินมาโค้งแรกมา
ดูฮะลอยได้ลอยไปแล้วเหาะได้เหาะไปแล้วครับ อันนี้กลุ่มผู้นำนะครับกลุ่มผู้นำยังบี้กันอยู่ครับ เดี๋ยวให้กล้องสวิตช์ในกลุ่มตามบ้างครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
ตอนนี้ยังติดกันอยู่มันครับมันดืดเล็ดล้อล็อกไปทีนึงครับ
ดูยังไม่ได้ครับ เอาแล้วครับอาร์ตโอบนอกแต่มันไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเลี้ยวขวา
อ้าวอาร์ต
และแต่ตรงนี้อาร์ตได้เปรียบแน่นอนครับอาร์ตมา side by side อาร์ต side by side แล้วแซงกลับมาจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับแหมช่วงชิงจังหวะนี้แซงทศพลโกศลานันท์มาได้ครับ
โอ้โห เอาครับกำลังจะเข้าสู่ยูเทิร์นครับผมตรงนี้เหลืออีก3รอบสนามครับผม ไปครับกองเชียร์น้อยสำเพ็งอยู่ไหนครับกองเชียร์น้อยสำเพ็งครับลุ้นใจจะขาดแล้วครับผมตอนนี้
หายใจไม่ทั่วท้องครับต้องบอกว่าหายใจไม่ทั่วท้องครับเหลืองฟ้าเขียวตรงนี้ฮะ
พออาร์ตก็กดดันหนักมากจริงๆครับผม
ก็เอาแหมความหวังหมู่บ้านครับเด็กหนุ่มจากปราจีนบุรี
อมรยนต์กลการเนี่ยครับติดข้างรถเขา
ใช่สีบังมัดนะครับเอาแล้วครับอาร์ตเติม speed มาอีกแล้วครับอาร์ตตัดในฮะแต่ลืมนะฮะลงสี่ล้อไม่ได้นะ
โอ้โห
ลงสี่ล้อนี่โดนนะฮะ
โดนนะโดน
ลงสี่ล้อไม่ได้ครับมาเข้าสู่ขึ้นเนินครับจะเข้า chicane 1 chicane 2ครับ เอาแล้วครับตรงนี้จะลอยล้อลอยกันเลยทีเดียวอ่ะ
เอาครับ chicane ลอย
เดี๋ยวอาร์ตต้องโอบนอกอีกแน่เลย
เป็นไปได้ครับอย่างที่พี่ป๊อปว่าจริงๆครับและอาร์ตโอบนอกมาและช้อนในหรือเปล่า
แล้วจะหัก ให้สุดนะเพื่อจะหักให้สุดเพื่อจะเข้าในไม่ได้ครับแต่ทำให้ตัวเองเสียไปด้วยฮะ
และทศพลชิดเลยครับผมและทศพล side by side แซงอาร์ตมาครับแต่ตอนนี้ผู้นำ
เอาแล้วครับกลุ่มหลัง มาแล้วฮะเดี๋ยวให้สวิตช์กลุ่มหลังอ้าวจังหวะนี้อาร์ตโดนครับเปิดออกมาครับทำให้ทศพลโกศลานันท์ครับแสงขึ้นมาเอามาดูแท็กซี่ตรงนี้ดีกว่าครับกลุ่มนี้
M157 ครับ
ไม่ธรรมดาครับปกติเขา M150 ตอนนี้เขาเป็น M157 ครับแล้วตามมาด้วยตั้มสถาพรแอร์และใครคันหลังช่างเท่หรือเปล่า
ช่างเท่เหรอครับ
โอ้เด็กหนุ่มจาก เพชรบูรณ์ครับใช่จริงๆด้วยคันหน้านี่สิงห์ เสือใต้ฮะคันอีกคันนึงก็เป็นเสือ
พานุวงศ์กินยืนครับผม่
ใช
ช่างเท่
ช่างเท่ครับเอาแล้วครับนี่ครับเอ็มสุราชครับมาแล้วครับเอ็มสุราชคันนี้ครับไม่เปิดมิเตอร์ครับวิ่งแบบนี้ระวังขนส่งเรียกนะฮะ
บอกผมเหมาอย่างเดียว
โอ้โหตีเหมาไม่ได้นะเอาแล้วครับ
เหมารอบอย่างเดียว และ
ข้างหน้าก็มันข้างหลังก็มันน่ะปาอีท
โอ้ โห
ข้างหน้าก็มันข้างหลังก็มันครับตอนนี้ครับมาครับเจ้าตั้มสถาพรแอร์ครับหมายเลข116ครับตามกดดันมาเอ็มนี่เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่น้อง
1.34 ครับพี่ป๊อป
โอ้ไม่ธรรมดาครับนี่
1.34 3 คันเลย
3คันเลยครับกลุ่มนี้ครับโอ้โหอันนี้มันมากครับในรุ่นนี้ครับ 47-1 ครับอะไรครับเนี่ยหน้าก็มันหลังก็มันเอาแล้วครับนี่กลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวจะเข้ารอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรครับมาดูกลุ่มผู้นำจะเป็นยังไงครับตอนนี้ ต้องบอกว่ามีเปลี่ยนแน่นอนอ้าวมาเจอรถช้าครับเจ้าแบงค์
โอ้โหเจอรถช้าครับผมโคตรเซียนแบงค์ครับ
เอาแล้วครับตัวแปรตรงนี้ครับ
และดูครับ
เข้าสู่ยูเทิร์นครับทางตรงรอบสุดท้ายครับเอาละกองเชียร์ครับมารุ้นกันดีกว่าครับเอาสู่ last lap แล้วครับ final lap แล้วคุณผู้ชมว่าดูดิว่าน้อยสำเพ็งจะกันไว้ได้ไหมอาร์ตรันรัตน์หรือจะเป็นทศพลโกศลานันท์ครับพิมพ์กันเข้ามาครับ
เอาครับกองเชียร์รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาและตรงนี้โดดเนินกันมาข้างหลังนี่แก๊งกลุ่มเอ็มแต่ดูหัวแถวก่อนกำลังจะเข้าสู่โค้งกอไก่และทศพลโกศลานันท์ครับติดเลยติดเลยอาร์ต
เอาแล้วอย่าเปิดนะอย่าเปิดจังหวะนี้ครับเอาน้อย defend ได้น้อย defend ไว้น้อยโอ้ย
เอ้ย โอ้
side by side แบบนี้ครับโอ้โห
ย
จังหวะนี้เป็นเรื่องการตัดสินของนายสนามครับแหมทศพลโกศลานันท์ครับใส่ defend ได้ในมาครับโอ้โหแซงในมาครับ ไม่รู้อย่างไรแล้วครับโอ้โหหูห้อยเลยทีเดียวครับน้อยสำเพ็ง
โอ้โห หูหายฮะ
หูขวาหายไปเลยครับห้อยลงมาเลย เอาแล้วครับอันดับ1 2 3ครับทำไมมันเดือดตั้งแต่รุ่นแรกแบบนี้ฟาอีท
โอ้โห อย่างนี้รุ่นถัดไปจะอยู่ยังไงล่ะฮะเนี่ยเดือดขนาดนี้
แต่น้อยสำเพ็งยังไม่ยอมน้อยสำเพ็งแทงไหนเอาสิเอาสิผมเอาคืนผมเอาคืนครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่เลย
อ้าว และอาร์ตมาด้วยครับผม
อาร์ตพามาด้วยโอ้โหทศพลยังไม่ยอมครับจุ่มเข้ามาครับจุ่มคำเร่งร้อยครับเอาแล้วคุณผู้ชมติดตามกันมาดูครับ3คันนี้ครับจะชิดเคน1ชิดเคน2และตัดสินกันด้วยโค้งสุดท้ายอย่างแน่นอนครับ
เอาครับเอาถึงโค้งสุดท้ายไหมครับผมคู่นี้จะมีอะไรกันเป็นโอ้โหและทศพลโกศลานันท์เร่งออกมาจะพยายามจะฉีกแต่มันหนีไม่ออกครับตรงนี้
พยายาม spin ครับ
กำลังจะเข้าสู่ S1 S2 ครับ
มาแล้วครับสำเพ็งช็อปไม่ยอมเหมือนกันครับเด็กจากนางรองบุรีรัมย์ครับคันเหลืองและมาแล้วครับอาจักรพันธ์วรัตน์สีฟ้าจากเทนสีฟ้าจากเทนขึ้นมาแล้วอาจักรพันธ์มา side by side side by side ยังไงครับไม่ได้ครับจังหวะนี้ช้อนในได้ไหมไม่ได้ครับอันดับหนึ่งมายังอยู่เป็นของ
เป็นของทศพลโกศลานันท์ในรอบสุดท้ายครับผม
และโอ้โหอันดับ2 เป็นของใครฟาอิส
โอ้โห อันดับ2เป็นสุนันท์เงี่ยมผักแว่นและ3เป็นจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับ
โอ้ต้องบอกว่ามันทีเดียวนะครับมันมากนะครับเรื่องการตัดสินเป็นของในสนามนะครับผมก็ว่าไปตามเกมนะครับ โอ้โห6รอบจบอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ดุเดือดทีเดียวครับ ผลอย่างไม่เป็นทางการนะถ้าเราดูกันตรงนี้ก็น่าจะเป็นของทศพลนะครับ โกศลานันท์แล้วก็สุนันท์เหนียวปักแว่นแล้วก็จักรพันธ์วรรณรัตน์ส่วนที่4น่าจะเป็นของวิทยาบุญทรัพย์นะครับนี่คือ The Winner นะครับ เรียกว่าเวลาที่เขาทำไว้ได้133เหมือนเดิมเลยครับ133รุ่นแรกก็สนุกแล้วอ่ะรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่นของ Special Car Club นะครับ อย่าไปไหนนะครับเลลิโซยังไม่เป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับทศพลครับอันดับ1ที่2เป็นสุนันท์ครับที่3เป็นจักรพันธ์ครับที่4เป็นวิทยาครับที่5เป็น วีระชานะครับ เราไปชมไฮไลท์มันๆนะครับแล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์จากฟาอีทที่ parc fermé ครับ